เอาเลยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ NTN เองวันนี้เราจะมาดู Skibidi Toilet EP ที่ 70 part 3 กันนะครับผม
ฮะ EP ใหม่มาแล้วเหรอวะ
มาแล้วดิเตยคือเนื้อเรื่องกำลังเข้มข้นเลยเว้ย
มึงก็ไปดูเลยดิ
ไปเฮ้ยเตยเนื้อเรื่องต่อจากตอนที่มันแฮกประตูเว้ย
แฮกเข้าไปแล้วว่ะ นี่ไง
แฮกประตูกำลังออกไปตอนนี้เหลือแค่2คนเว้ยเตย
เตรียมตัว
ขวาร้ายซ้ายดี
ไปแล้ว
กูว่าสนุกแน่ EP เนี้ย
นี่ไง
เฮ้ย
ไอพวกหัวส้วมยังอยู่เต็ม
มีเหมือนพูดลาดตระเวนว่ะ
มือมืดเลยเอ้า
เอ้าเฮ้ยมันออกมา
โอ้ยตาย
เฮ้ยเตย ทำไมเหมือนเรา error อ่ะมันเหมือนมองไม่เห็นเรานะ
เฮ้ยอะไรวะ
เหมือนเราเป็นผีเลยอ่ะ
ก็น่าดิวะ
เฮ้ย มึงเห็นหัวกล้องแวบๆป่ะ
บอกว่าผีคอยช่วยนะ
เฮ้ย Speakerman บอกตามมาว่ะ เอาแฮกประตู เปิดประตูก่อน
เปิดก่อนเปิดก่อน เฮ้ย
เฮ้ยดาฟักบูม
ดาฟัก
นี่มันด็อกเตอร์นี่ว่ะ
เอ้าไอ้ด็อกเตอร์มันเห็นได้ไงวะ
เฮ้ย เฮ้ยปิดประตูโอ้ยดีนะบินทัน
ยังไง
เฮ้ยด็อกเตอร์เอาแฮกดิแฮกปืนโอ้ยอันนี้ไม่ทันว่ะเอาแฮกที่มันปิด
โอ้ย
เฮ้ยมันจะหนีเอาแฮกประตูมึงไม่ต้องหนี
เออไอ้ด็อกเตอร์มึงอย่าหวัง
เฮ้ย เฮ้ยมันกดจะหวาบอกเฮ้ยมันบอกไปก่อนมึงจะไปไหนกูแฮก
ไปก่อนดิกูแฮก
ระบบมึงใช้งานไม่ได้มึงมาเจอกับกูตัวตัวมามึง
มาไอ้ด็อกเตอร์
มากูจัดให้ไอ้เตย2-1ไม่ถือว่าลุม
ยังไง ทุบมันเลย
อุ้ยมาแล้วนี่ไงใส่ก่อน
นี่
Speakerman
ทุบมัน
ไอ้เตยอุ้ย
โอ้ย
ฮะโอ้โห
เออ นี่ขนาดสู้วะ
แม่งก็ยังเป็นเลือดนักสู้อ่ะ
เออ
มึงเอาไปด็อกเตอร์ อุ้ยแม่งยิง วิ่งเลยอ่ะหูวิ่งเลยอ่ะ
โอ้ย
อุ้ย
โอ้
เฮ้ยมันเอาระบบแฮกไม่ได้
เอาดิ
มันแฮกตัวมันจะ
เอ
อ้าวมาแล้ว
อ
พวกกูเข้ามาช่วยแล้วเฮ้ยมันดูดควันใบเตยเหมือนมันดูดหมอกความมืดว่ะ
เออมันดูควันว่ะ เอาแล้วไง
อุ้ย
เออ
เฮ้ยมันยังต้านปืนได้
เออด็อกเตอร์มันต้องตายวันเนี้ย
มึงใส่ดีด็อกเฮ้ยมันกดอะไรเตย เฮ้ยมันหนีไปข้างล่าง
เอา ตามไปดิ
เฮ้ยถอยถอยถอย
อ้าวทำไมถอยวะ
อุ้ยด็อกเตอร์ตัวใหญ่ โอ้
อ้าว
ยเตย นั่นฆ่าสุด อ้าวไอ้พวกนี้ตามมาส้มทบแล้วว่ะพวกสาวๆตามมาสมทบแล้วตามมาสมทบแล้ว
มาแล ว นี่เผามันเลย เผามันเลยด็อกเตอร์เนี่ย้
อุ ยตัวร้ายแรงมาก มึงดู ขนลุกเลยอะ
เหยียบแล้วมั้ง
แว่นแม่งแตกแล้วมึงดูแม่งยิ้ม
เออยิ้มเหรอมึงยิ้มเหรอ
เฮ้ยมันร้องอะไรอ่ะ
โอ้
อ้าว
หรือระบบรวนวะ นี่อ๋อ
อ๋อไอ้พวกสาวๆเข้าไปแทงข้างในเพราะมันควบคุมหุ่นยนต์ด็อกเตอร์ตัวใหญ่อยู่
เข้าไปแทงเลย เออ
ร้องเลยสิมึง เฮ้ยมันกดอะไรสักอย่างไว้เตยมันจะบินออกหนี
นี่มึง
ว้า ยมาแล้วพวกไททัน
นะมึงตัวการเลย
สามตัวตึงๆโอ้โหหนีเสือป่าจระเข้เอามึงเอาไปต่อ ดีแม่ง ตามมึงแล้ว เดี๋ยวกูจัดให้แบบงามๆ
นี่ อยากหนีใช่ไหมไอ้ด็อกเตอร์
ตัวเดียวนะ
นี่
พลังเสียงไปก่อนเลยมึง
แตกไปเลยเออเออ
อุ้ย อุ้ย
เออ ตายบอกเลยรอบนี้ไม่ตาย
ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตมีรัวนะไอ้เตย
เออ เออ
เละ
ปัง
เละ
น้ำหน้า
เฮ้ย อุ้ย หูนี่ก็เจ็บหนักไว้เตย
โอ้ตายแต่ละตัว
โอ้กูสงสารในตัวนี้แหละ
เนี่ย
โอ้เพื่อน
โอ
ก็สาดต่อย้ไปอะเนาะ
อืม
แล้วก็ โอ้ย
ตายแล้ว
ตายว่ะ อุ้ย
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยแล้วเหมือน error แล้วว่ะไอ้เตย เหมือนเกิดอาการ error อีกแล้วอ่ะ
เฮ้ยเห็นว่ะ
เฮ้ย เห็นเหมือนวิญญาณเหรอ
เฮ้ยดูดิ
มันคืออะไรอ่ะ ภาพความทรงจำเหรอวะ
กูว่าชัด ดูดิ
มันคืออะไรสักอย่างอ่ะอุ้ย ดาวฟักบูม
ดาฟัก อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยมันพูดว่าอะไรวะน่ะ
Well done.
ช่างมันจริงๆแล้ว
Thanks to you
ต้องขอขอบคุณนัก
that scientist is.
วิทยาศาสตร์ แต่ภัยคุกคามที่ใหญ่กว่ากำลังจะมาไวเตย
However,
อะไรวะ
bigger threat is coming.
หรือว่าตัวนี้ วะ
กูว่าใช่แน่เลยไอเนี่ย
นั่นคือเหตุผลว่าทำไมบางสิ่งจึงต้องถูกเก็บเป็นความลับ
That's why some things
ไม่มีหลักฐานให้เหลืออยู่เว้ย
have to remain secret. There is no
ตาย
หูยเตย
evidence left,
ยกเว้นสิ่ง เดียว
except one thing.
คืออะไรวะ
This battle
คือการต่อสู้ ว่ะ
you did not survive.
โอ้ยอย่าบอกว่าต้องสู้ไปอีกเนี่ยนะ
แต่มันบอกภัยคุกคามกำลังมาไว้เตย
เออ
ที่ใหญ่กว่านี้อีกอะใกล้ตัวนั้นไงที่ไททันทีวีแมนมันยังสู้ไม่ได้เลยอะ
อย่าลืมว่ามันยังเหลือจีแมนนะ
เออว่ะ
เอาแล้วไงอืม
เฮ้ยเตย ความเสียหายมันมากเกินไปตอนนี้
โอ้ตามเพื่อนไปอีก อืม
สุดยอด
ไททันหัวกล้อ้ง
โอ ย
ตาย อืม
ความเสียหายไรแหละ
อืม
camera offline
ไปละ
ตายแล้วว่ะ สองคนที่สู้กันมาเฮ้ยเตยเป็นไงมึงวะโคตรเศร้าเลยว่ะไอ้เตย
น่าสงสารว่าไม่น่าตายเลยอ่ะ
เออแล้วคือตายคู่ได้ไงคือตัวที่เข้ามาทั้งหมดอะคือตายหมดเลยอะเนาะ
ก็น่าดิ
เอ้ยแล้วมึงสงสัยไหมที่มันกดไลค์อะ
หรือว่ามันให้หัวกล้องไปจัดการ
เออให้ไปล้างแค้นให้มันปะ
หูล้างแค้นใครอย่าบอกไอ้จีแมนนะ
ลองไปดูดีกว่าป่ะนี่มึงลองดู
อุ้ย เอาแล้วว่ะ
มันน่าจะแบบส่งกดไลค์ไปให้ล้างแค้น G-Man ว่ะ
นี่ไง
กับพวกหัวกล้องอ่ะ
สารต่อไงทำเพื่อนกูเนี่ย
เฮ้ยไม่ใช่พวกหัวส้วม
ทำเพื่อนกูนี่ไง
นี่มึงดู ว่ามันต้องไปล้างแค้นแน่ๆเลยว่ะไอ้เตย
เอออ้าว
อ้าวแล้วนี่โดนปรสิตเข้าสิงเฉยเลย
เตะมันกระเด็นไปเลย
อะไรวะเมื่อกี้แม่งโคตรเศร้าเลยอะ ทีวีแมนมาช่วยว่ะ
นี่ถึงเวลาล้างแค้นแล้ว
ใครยิงกูวะ เฮ้ยมีเกาะมีเกาะ
ไปฟาวาร์ปหนีก่อน
โอ้โหเกือบตายนะเมื่อกี้
นี่ไงไอ้ต้นตอ
G-Man มาและอัปเกรดมาใหญ่กว่าเดิมอีกไอ้เตย
เมื่อกี้เพื่อนมันเพิ่งไปสวรรค์นะเหมือนมึงตามไปเลยจีแมน
แล้วมันก็ล้างแค้นไง
เออ
แต่
ไป
กูว่า G-Man ก็ตึงเหมือนกันนะ
ปาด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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันปาดมันปาด ปาดหัวส้วม ไม่เห็นเป็นไรนะ แล้วพวกทีวีแมนกับสปีกเกอร์แมนไปไหนอ่ะ
ก็รอก่อนกำลังมากำลังมานี่
อุ้ยโอ้โหโล่กูเสียกูเอานี้มาเป็นโล่เลยว่ะ
ดี ทุบมันดิเออ
ก็ซัดไปดีไปไหน โอ้โหเตยอุ้ยจีแมนหลบได้
จีแมนงงจีแมนยังงง
อุ้ยแล้วจีแมนเลเซอร์เยอะจัดอ่ะ
นี่เยอะเหรอ
ด็อกเตอร์ตายไปแล้วต่อไป last boss ตัวต่อไปอาจจะเป็นจีแมนป่ะ
นี่ กูจะทุบให้คอหลุดเลย
แต่ด็อกเตอร์มันก็เก่งแล้วนะเตย
เก่งอะไร เก่งมันไม่ตายหรอกดิด็อกเตอร์อะหรือว่ามันจะเป็นตัวปลอมวะหรือมันหลอกเราอีก
มันจะหลอกอีกหวะหลอกซ้ำหลอกซ้อนอะนะ
ไม่แน่นะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยลมอะไรวะน่ะ
เอา เอา
เอ้าด็อกเตอร์มา
เนี่ยกูว่าแล้วแม่งหลอกแล้วหลอกอีก
โอ้โหข้างในแม่งผลิตปรสิตขึ้นมาเต็มเลย
แล้วมันปล่อย ดึงอย่าให้มันควบคุมได้นะไอ้หัวกล้อง
มันกัดจะเข้าสิงเลยไอ้เตย
เผาเลยเผาเลย
โอ้โห
เออ
มึงมาดิกูเผาหมด
นี่แน่นี่แน่
ใช้โล่ โล่โล่โล่ยังได้อยู่โล่ยังได้อยู่
นี่แน่
โอ้โห
ตอกเออ
ถ้าเพื่อนตายก็ใส่เละกูบอกเลย
เออ เออทุบมันเลยสองตัวเนี้ย
ถูกป่ะ มันจะตายจริงเหรอวะด็อกเตอร์เนาะ
ก็น่าน่ะดิวะอ้าว
กูสู้ไม่ไหวต้องไปก่อนไวเตย
เดี๋ยวขอกำลังเสริมแป๊บหนึ่ง
เฮ้ย ไอ้พวกนี้วาร์ปมานี่ที่มันพับวาร์ปมันหนีอ่ะ
เออเนี่ยกำลังจะหนีเอ้า
เฮ้ยมันบ่หนีไปก่อนเลยหนีไปก่อนเลย
ไปเลยไปเลย บ๊ายบายบ๊ายบาย
ยอมเสียสละวะเมื่อกี้โดนใครยิงวะ
จะมีใครก็ไอ้พวกหัวส้วมตัวร้ายไง
อุ้ยแล้วมึงดูหน้าจอมันดีเตย
เออ
ทำไมหน้าจอมันเป็นอย่างนั้นน่ะ
ก็เริ่มเสียไงเริ่มจะเสียแล้วเนี่ย
ทีวีแมนน่ะ
พังแล้วมั้งเนี่ย
มันจะระเบิดตัวเองเหรอ
โอ้ยอะไรวะเนี่ยเอออ้าวช่วยหน่อย
อุ้ยอุ้ยแต่มีคนมาช่วยนะ
ไททันอ้าวไม่ใช่ไททันหัวกล้อง
หูกล้องเอาบอมมา
มาเลยจังหวะนี่ไง
อ้าวทีวีวูแมนมาช่วยแล้วว่ะ โอเคสวยอยู่แล้วตัวใหญ่อ่ะ
จัดการมัน ตัวใหญ่อะแสงไม่พอเหรอตัวใหญ่อะ
ยังไง ใครมา โอเคผมยิงสกัดไว้ให้เอ้าระวังหลังระวังหลัง
เอ้ยระวังข้างหลังหน่อย แอบย่องมาแล้วน่ะเห็นไหมน่ะ
เฮ้ย
เดสมอลเล่
โอ้ เละตุ้มเป๊ะเลยอะ
ก็บอกแล้วให้ระวังหลังนะหลังไม่มองเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันโดนแสงไฟจากไอ้นี่ว่ะไอ้หัวส้วมผมยาว
เออเอาแล้วไง
โอ้โหทำไมมันสว่างอย่างไว้เตย
เอาแสบแสบตา
อ้าว ทีวีวูแมนสู้ไม่ได้
อะไรวะ
เฮ้ย มันใช้หลอดไฟอะไรวะน่ะ อุ้ยปรสิตจะเข้าสิง
นี่ไงเผาแม่งเลย
เอ้า โอ
มาแล้ว
้ยแต่พวกลำโพงนี่มาช่วยว่ะโดนลำโพง
เออนี่ปาดเลยปาดเลยนี่
ใครมาอีกอ่ะอ๋อมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ลำโพงไง
เอามึงเอาไปกิน
นี่เอาไปเลยเพื่อนมึงอ่ะเออ
โอ้โหเละเละมาแป๊บเดียวเอง
ไปไปไป
สงสัยหน้าจอ เอาแล้วนี่มาแต่หัว
เอาไปซ่อมก่อนเอาไปซ่อมก่อน
โหเละกันหมดเลยว่ะ
กลับฐานรีบกลับก่อน
มึงจะไปไหนกูดักมึงอยู่
แม่งยิงทุกลูกเลยที่มี
เอาเฮ้ยสวยแล้ว
นี่เอ้ยลงแบบดิจิตอล
หลบได้ไหม
นี่แน่เอาขึ้นไป
แล้วมึงเอาคืนไปโอ้โห เอ้าเฮ้ยมีระเบิดติด
เอา อย่าบอกนะว่านี่ไง
ที่ลำโพงโดนมีระเบิดติดอุ้ยเหมือนเอาระเบิดลงอะนะ
บอมไปไปไปลงละชิว
โอเค แผนนี้ work แผนนี้ work
ชิวนี่
เอามาดูหัวกล้องต่อ
ตัดมาที่ไททันหัวกล้องต่อ
มา
ไก่จีแมน
จะโค่น G-Man ได้เปล่า
ศึกนี้ยังไม่จบ
อุตส่าห์ล่อมาตรงนี้แล้ว แต่เลเซอร์ G-Man แม่งก็เยอะอยู่นะ
ก็ใช่ไงมันยังไม่พังอ้าวอะไรวะ
อ้าว
อย่าเพิ่งมาพังตอนนี้ดิ
เจ็บหนักทะลุโล่ไอ้เตย มึงอย่าเป็นหัวกล้องไล่ต่อ
เอา
เดี๋ยว ไอ้ตัววาร์ปอีก
ไอตัวร้ายนี่อีกแหละ
โอ้โหทิ้งเจ็ตเลยทิ้งเลย
ทนไม่ไหวแล้วนะ
ทิ้งตัวบินเลยว่ะอุ้ย
อุ้ยกระเด็น
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
G-Man บอกมึงเสร็จกูแน่
นี่มาช่วยหน่อย
อุ้ย อย่าบอกนะว่า โอ้ยถ้าทีวีใหญ่ขนาดนี้
แสงม่วง มึงต้องเจอแสงม่วงมาแล้ว
ไม่ต้องพูดถึง ไททันทีวีแมนมาแล้วไง
ไอจีแมนมึงอย่าหนีนะบอกเลย
อุ้ยเอาแว่นออก เอาแว่นออกแล้วว่ะ
นี่แล้วก็ส่องซ่า
สู เต็ม ไปซะ
หนีเหรอนั่นไง
หนีวายเตยหนีแล้วหนีแล้ว
จัดการมันก่อนโถอะไรวะ
ว้ามาแล้ว ใช่ใช่ไหม
โอ้ยเหลือด็อกเตอร์
อุ้ยด็อกเตอร์แม่งเหิมเกิมเกิน
จัดการมันดิฆ่ามันไม่ตายสักทีไว้ด็อกเตอร์นี่มาแล้ว
มาแล้วไอ้ด็อกเตอร์
ต้องเจอกันหน่อยไม่ต้องใส่หัว
ไททันทีวีอ้าววาร์ปหนีไปเฉยเลย ไม่กล้าสู้อ่ะเอาเลยครับผมก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับ Skibidi Toilet EP ที่ 70 part 3 เป็นยังไงเตย
โหเสียใจมากเลยว่ะ
คือโคตรเศร้าเลยนะแบบแทบจะร้องเลยอ่ะ
เออไม่น่าตายเลยเนาะ
แล้วมันจะเป็นไงต่อวะ
ก็ต้องดูตอนต่อไปอ่ะ
สำหรับใครนะครับผมที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราสองคนด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนบ๊ายบาย